สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้าในช่องกินแซ่บโชว์บายนก มื้อนี้บรรยากาศร้อนร้อนพี่น้อง ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง กำลังร้อนพอดีเลย กับบรรยากาศร้อนนี่คิดอยาก ยำขนมจีนจ้ะใส่น้ำปลาร้า แซ่บๆแซ่บๆเลยจ้ะเอาแบบ รสจัดๆเลยจ้ะ แดงเลย ผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะมี แรดิช ผักกันจองลวก แครอทแล้วก็แตงกวาจ้ะ แล้วก็มีชะอมหน่อยหนึ่ง มาพี่น้องจ๋ามากินเลยจ้ะกับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้โอ้ยแซ่บๆนัวๆไปนำกัน เส้นขนมจีนเส้นใหญ่ๆเลยจ้ะ เส้นน้อยๆบ่ค่อยมักดอกมักเส้นใหญ่ๆมันจั่งค่อยแบบแซ่บจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะ มามาพี่น้อง ใส่มือก่อนเนาะ นัวคัก คันได้ร้อนก็ร้อนร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศแบบ อากาศเป็นก็เงียบๆ ผักกันจองแซ่บจ้ะ ลวก ขนมจีนนี่ก็ประมาณ ครึ่งโลค่ะ รสจัดจ้านดีค่ะ รายละเอียด กินยามใดก็แซ่บเนาะก้อย แซ่บๆนัวๆ กับหมู นัวแห้งน้ำปลาร้า ขนมจีนดูดน้ำไปหมดเลยบ่ได้สดเลย จะออกไปข้างนอกอยู่จ้ะมัน แดดโพด รถก็บ่อยู่รถเอาไปซ่อม คันไหนแล้วเนาะ ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้อง มืดบ่ ขนมจีนครึ่งโลพี่น้อง กินเมื่อนี้สิเข้าโรงพยาบาลบ่ ผักกันจองนี่กินกับขนมจีนนี่เข้ากันดีเนาะ นกมักจ้ะ ลวกแต่ว่าถ้าดิบก็บ่ปานใดบ่ค่อยมัก ทั้งแซ่บทั้งนัว ทั้งฮ้อน กะพองกัน <laughs> พอ2 นิ้วแล้วเด้อบัดนี้5 นิ้วแล้ว เผลอๆแป๊บเดียวอีก2 มื้อก็เปิดงานแล้วจ้ะ แบบ เหลืออยู่น้อยหนึ่งจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วจ้ะ จั่งใดนกก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีจ้า